อายุเท่าไหร่ถึงเรียนรู้แบบเจ้าของธุรกิจได้ ผมมีแนวคิดของการเรียนรู้แบบเจ้าของธุรกิจมาฝากครับ ผมเคยได้ยินหลายคนมักจะพูดว่า อายุน้อยแค่นี้เอง หรืออายุเยอะขนาดนี้แล้ว ฉันคงไม่เหมาะที่จะเรียนรู้อะไรได้แล้วอะผมต้องบอกก่อนเลยว่า อายุไม่ใช่อุปสรรค การเรียนรู้ต่างหากที่เป็นอุปสรรค ในทุกที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในหนังสือเท่านั้น ควรเรียนรู้จากการลงมือทำเองได้ หรือจะเรียนรู้จากคนอื่นที่ทำได้แล้ว ไม่ว่าจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จก็ตาม อย่าหยุดเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?